ทางเจ้าหน้าที่ ทหารนะครับของจังหวัดสกลนครของเรานะครับ เพิ่นที่ออกมาช่วยเหลือนะครับ ช่วยเหลือเกี่ยวกับการปรับปรุงซ่อมแซมนะครับ บ้านผู้ประสบเหตุอุทกภัยนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับทางท่าน นายอำเภอนะครับนายอำเภอเต่างอยของเรารวมถึง ท่าน ผู้นำหลายๆภาคส่วนนะครับ ขอความร่วมมือนะครับกับพ่อแม่พี่น้องนะครับจิตอาสาในหมู่บ้านของเรานะครับ ร่วม ทำงานร่วมกันนะครับ
นี่ มื้อนี้ สวัสดีพี่น้องทั้งหลายครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ มื้อนี้ ผมก็สิไปรับบาตรพระอาจารย์ยามเช้าเด้อครับ เด้อมารับบุญนำกันครับผม สวัสดีพี่น้องทุกคนครับบรรยากาศยามเช้าบ้านเฮาครับผม นี่ครับ ผมอยู่บ้านนาหลวงนะครับ <laughs> บรรยากาศสดชื่นครับผม เย็นๆจักหน่อย สวัสดียามเช้าคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันพระเด้ครับ มาถ้ารับบาตรพระอาจารย์คือเก่าครับ ครับ พระอาจารย์เพิ่นก็ลงมาจากภูเขาเด้อครับ กว่าสิมาฮอดครับ ก็ โดนจักหน่อยครับ นี่ครับบรรยากาศแล้วก็ย่างบิณฑบาตเข้าไปในบ้านอีกครับ ร้านค้า ผู้ใหญ่บ้านเด้อครับขี่รถไปอยู่ครับ ชมบรรยากาศครับ ตรงไปก็คือเต่างอยครับ เข้าสกลนครออกขวาก็เขาวงไปทางมุกดาหารบ้านลุงพลนะครับ ผมก็อยู่ใกล้บ้านลุงพลนะครับ บ่ไกลกันครับ ครับผมบรรยากาศครับ